สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการออมเงินที่ถูกต้องแบบกระชับและใช้งานได้จริง การออมเงินไม่ใช่แค่การเก็บเงินไว้ แต่คือการสร้างระบบการเงินให้ตัวเอง เพื่อให้เรามีความมั่นคงในระยะยาว และลดความเสี่ยงจากเหตุการณ์ไม่คาดคิด ขั้นตอนแรกคือการกำหนดอัตราการออมอย่างชัดเจน โดยทั่วไปแนะนำไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อเดือน และถ้าต้องการสร้างฐานะเร็วขึ้น สามารถขยับเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่จำนวนเงิน เพราะวินัยคือพื้นฐานของความมั่นคงทางการเงิน ต่อมาคือการสร้างกองทุนฉุกเฉินจำนวนที่เหมาะสมคือ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน เงินก้อนนี้จะช่วยรองรับเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ เช่น เจ็บป่วย ตกงาน หรือค่าใช้จ่ายด่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากไม่มีกองทุนนี้เราอาจต้องเป็นหนี้ ซึ่งทำให้แผนการเงินทั้งหมดสะดุดทันที หลังจากมีวินัยพื้นฐานและกองทุนฉุกเฉินแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือการนำส่วนเกินไปลงทุนตามความเสี่ยงที่รับได้สำหรับผู้เริ่มต้น การทำ ดี ซี เอ รายเดือนในกองทุนรวมประเภทความเสี่ยงปานกลาง ถือเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย และมีโอกาสเติบโตในระยะยาว การเก็บเงินไว้เฉยๆ จะเสียมูลค่าจากเงินเฟ้อ การลงทุนจึงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่แค่ตัวเลือกเสริม สุดท้ายนี้การออมเงินเป็นเรื่องของระยะเวลาไม่ใช่เรื่องของโชค ถ้าคุณเริ่มวันนี้ทำอย่างต่อเนื่อง และปรับแผนให้เหมาะกับเป้าหมาย คุณจะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในอนาคตครับ